สวัสดีครับ ผม Komkrit Aree นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งและใช้งาน เจ้าโปรแกรม WinSCP นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรม เอฟ ที พี Client นะครับ โดยที่เจ้า WinSCP เนี่ยสามารถที่จะ เอฟ ที พี แบบ เอส เอส เอช ได้ด้วยนะครับ ก็คือพอร์ต ยี่สิบสอง นะครับ ปกติเนี่ยเรา เอฟ ที พี ด้วยพอร์ต ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าบน Amazon อี ซี ทู เนี่ย ถ้าเราใช้ Linux นะครับ มันอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการใช้ Command Line ในเรื่องของการ อัปโหลดไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ที่เป็นโปรแกรมของเราขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ โปรแกรม เอฟ ที พี นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ จี ยู ไอ นะครับ ก็คือเราเห็นกราฟิก User Interface นั่นแหละได้ง่ายกว่า เข้าใจง่ายกว่าการ ต้องพิมพ์คำสั่งตลอดเวลานะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็เข้าไปที่ winscp dot net นะครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีหัวข้อดาวน์โหลดนะครับ WinSCP นะครับ ให้เราคลิกไปที่ installation package นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการติดตั้งนะครับ คือถ้าเราติดตั้ง FileZilla อยู่แล้วนะครับ มันก็สามารถที่จะ import พวก เขาเรียกว่าอะไร เอฟ ที พี ที่เราเคย set up เอาไว้ได้ด้วยนะครับ คลิก yes ครับ คลิกโอเคครับ อันนี้เราก็ ผมติ๊ก open ออกนะครับ เลือก finish ครับ เพื่อเปิดโปรแกรม นะครับ สังเกตว่ามันจะ import เขาเรียกว่า เอฟ ที พี เดิมนะครับ ที่เราใช้กับทาง FileZilla ได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมา new site นะครับ โดย new site จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อนะครับ เข้ากับทาง Amazon อี ซี ทู นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมใช้ระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะครับ เป็น Linux Server นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้อง คลิกขวานะครับที่ Instance ที่เราที่เราจะใช้นะครับ เลือก Connect นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ สิ่งที่เราสนใจก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะ เข้าทาง Command Line นะครับ ก็คือ เราก็ Copy บรรทัดนี้นะฮะ แล้วก็ไปเปิดใน Command Line นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยบางครั้งมันไม่สะดวกในการอัปโหลดไฟล์นะครับ เราจะมาทำการ setup นะครับผ่าน WinSCP กันนะครับ นะให้เราทำการ Copy เนี่ย Public ไอ พี นะครับ จากนั้นนะครับก็ นำไปใส่ไว้ใน hostname นะครับ username นะครับ username เนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ขอปิดก่อน อ่ะ username นะครับ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ เราจะสังเกตว่าตรงนี้แหละ Ubuntu at แล้วก็ตามด้วย ไอ พี ตรง Ubuntu นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น username นะครับที่เราใช้นะครับ นะฮะ ตรงนี้เราเรารู้ละ username เราคือ Ubuntu นะครับ โอเค ใส่ไปในช่อง username นะครับ ส่วน password ยังไม่ต้องใส่นะครับ ให้เราคลิก save ไปก่อนนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ให้ไปที่ด้านล่างนะครับ ตรง login นะครับ ให้คลิกตรงสามเหลี่ยมนะครับ เราเลือก Open in PuTTY ขึ้นมานะครับ สังเกตว่ามันจะไม่มีโปรแกรม PuTTY อยู่ในโฟลเดอร์ PuTTY นะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับ ให้เราคลิกโอเคไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ เว็บ WinSCP ครั้งนะครับ ตรงดาวน์โหลดนะครับ ตรงที่เดิมนั่นแหละที่เราไปดาวน์โหลด WinSCP มานะครับ เลื่อนไปด้านล่างนะครับ เราจะเห็นโปรแกรม PuTTY นะครับ ให้เราคลิก เลือกดาวน์โหลด PuTTY Installation Package นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ คลิกที่ Run นะครับ ติ๊กตรง View README ออกนะครับ แล้วเลือก Finish ครับ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ Tools ด้านล่างนะครับ ให้เราเลือก Run PuTTY Gen นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะต้องทำการสร้าง ตัว private key ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เราเข้าไปใน Amazon นะครับ เราจะได้เป็น security key นะครับ ที่ที่เป็นนามสกุล .pem นะครับ อย่างหน้าจอผมนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเราลืมนะครับ เราสามารถที่จะไปสร้าง security key ได้นะครับ โดยไปที่ ตรงแถบ เมนูด้านข้างนะครับ ที่ชื่อว่า key pair นะครับ สังเกตนะครับ ในแต่ละ instance เนี่ย มันจะมี ในส่วนของ key name หรือว่า security key นี่แหละมาให้เราอยู่แล้วนะครับ นะครับสมมุตินะครับ มันก็จะมีอย่างนี้อยู่นะครับ สมมุติว่าเราลืมเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่เมนู key pair นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไป create เจ้า security key ใหม่ได้นะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่ WinSCP นะครับ เนื่องจากว่า เราไม่สามารถที่จะใส่ password เข้าไปได้ตรงๆนะครับ เราจะต้องทำการ convert เจ้า security key นะครับ ให้เป็นไฟล์นามสกุล .ppk นะครับ หรือว่าเป็นนามสกุล PuTTY private key นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับให้เรา เลือกไปที่ load นะครับ ในที่นี้ผม เอาไฟล์ security key ของ Amazon นะครับ ไว้ที่ desktop นะครับ ถ้าไม่เห็นชื่อ ถ้าไม่เห็นไฟล์นะครับ ให้คลิกตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านล่างนะครับ ให้เลือก all file นะครับ เราจะเห็น เจ้า security key นะครับ ที่เป็นนามสกุล .pem นั่นเองนะครับ ให้เราคลิกโหลด โอเค พอเราโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราคลิก Save Private Key นะครับ Yes ครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมอาจจะขอเก็บไว้ที่ Drive D แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อนะครับ อ่า แล้วคลิก Save ครับ โอเค ปิดไปเลยนะครับ อ่ะ กลับมาที่ WinSCP นะครับ ในหน้านี้นะครับ ให้เรา คลิกไปที่ Edit นะครับ คลิกไปที่ Advanced ครับ แล้วคลิกไปที่ตรง หัวข้อ เอส เอส เอช นะครับ ให้ คลิกไปที่ Authentication นะครับ ให้เรา ไปเลือกไฟล์ private key นะครับ ที่เราได้เซฟไว้เมื่อกี้นะครับ เข้ามานะครับ เดี๋ยวคลิกไปที่ไอ้จุดสามจุดนี้ฮะ นะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ คลิก Save นะครับ โอเค แล้วเราลองทำการล็อกอินนะครับ คลิกที่ล็อกอินครับ ตอบ yes ครับ โอเค ตอนนี้ล็อกอินเข้าระบบ Ubuntu ได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ อัพขึ้นไปที่ root นะครับ ในที่นี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปยังโฟลเดอร์ต่างๆได้นะครับ บนระบบ Ubuntu Server นะครับ ถ้าเราจะเข้าไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ใน var นะครับ world www สามตัวนะครับ html นะครับ นี่ฮะ เวลาที่เรามีไฟล์หรือโฟลเดอร์อะไรก็ตามที่เราจะติดตั้งหรือว่า setup บน Amazon เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ อีกทั้งนะครับเรายังสามารถที่จะ ใช้ Command Line ได้ด้วยนะครับ โดยการ Open Terminal ขึ้นมานะครับ นะฮะ เราก็สามารถที่จะ ping คำสั่งต่างๆได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการ ใช้งาน WinSCP นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับ Ubuntu Server บน Amazon Web Service นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ